หลักการดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในวันนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกข้าพระองค์เป็นคฤหัสถ์บริโภคกามแออัดอยู่ด้วยบุตร ครองเรือนใช้สอยกระแจะจันจากแคว้นกาสี ทัดทรงพวงดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ ยินดีทองและเงินอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งในทิฏฐธรรมและในสัมปรายะแก่พวกข้าพระองค์ผู้อยู่ในสถานะเช่นนี้เถิดพระเจ้าข้า พยคปัจฉะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข แก่กุลบุตรในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบัน สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ หนึ่ง อุฏฐานสัมปทาคือความขยันในอาชีพ สอง อารักขสัมปทา คือการรักษาทรัพย์ สาม กัลยาณมิตตตา ความมีมิตรดี สี่ สมชีวิตา การเลี้ยงชีวิตอย่างสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ความขยันในอาชีพ พยคปัจฉะ อุฏฐานสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยคปัจฉะ กุลบุตรในกรณีนี้ สำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการลุกขึ้น การทำงาน คือด้วยกสิกรรม หรือวานิชกรรมโครักขกรรม อาชีพผู้ถืออาวุธ อาชีพราชบุรุษ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งในอาชีพนั้นๆเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่เกียจคร้าน ประกอบด้วยการสอดส่องในอุบายนั้นๆสามารถกระทำสามารถจัดให้กระทำพยคปัจฉะ นี้เรียกว่าอุฏฐานสัมปทาคือความขยันในอาชีพ การรักษาทรัพย์ พยคปัชชะ อารักขสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยคปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ โภคะอันกุลบุตรหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรม เขารักษาคุ้มครองอย่างเต็มที่ด้วยหวังว่า อย่างไรเสีย พระราชาจะไม่ริบทรัพย์ของเราไป โจรจะไม่ปล้นเอาไป ไฟจะไม่ไหม้ น้ำจะไม่พัดพาไป ทายาทอันไม่รักใคร่เรา จะไม่ยื้อแย่งเอาไปดังนี้ พยคปัชชะ นี้เรียกว่าอารักขสัมปทา คือการรักษาทรัพย์ ความมีมิตรดี พยคปัชชะ กัลยาณมิตตตาเป็นอย่างไรเล่า พยคปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้อยู่อาศัยในบ้านหรือนิคมใด ถ้ามีบุคคลใดๆในบ้านหรือนิคมนั้น เป็นคหบดีหรือบุตรคหบดีก็ดี เป็นคนหนุ่มที่เจริญด้วยศีล หรือเป็นคนแก่ที่เจริญด้วยศีลก็ดี ล้วนแต่ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่แล้วไส กุลบุตรนั้นก็ดำรงตนร่วม พูดจาร่วม สากัจฉา ร่วมกับชนเหล่านั้น เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศรัทธา โดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศีล โดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยจาคะ โดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยปัญญา โดยอนุรูปแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่ในที่นั้นๆ พยคปัชชะ นี้เรียกว่า กัลยาณมิตตตา คือความมีมิตรดี การเลี้ยงชีวิตอย่างสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ พยคปัชชะ สมชีวิตาเป็นอย่างไรเล่า พยคปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์แล้ว ดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยคปัชชะ เปรียบเหมือนคนถือตาชั่ง หรือลูกมือของเขา ยกตาชั่งขึ้นแล้วก็รู้ว่า ยังขาดอยู่เท่านี้ หรือเกินไปเท่านี้ ดังนี้ฉันใด กุลบุตรนี้ก็ฉันนั้น เขารู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยคปัชชะ ถ้ากุลบุตรนี้เป็นผู้มีรายได้น้อย แต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างฟุ่มเฟือยแล้วไซ ก็จะมีผู้กล่าวว่า กุลบุตรนี้ใช้จ่ายโภคทรัพย์ อย่างสุรุ่ยสุร่าย เหมือนคนกินผลมะเดื่อฉันใดก็ฉันนั้น พยคปัชชะ แต่ถ้ากุลบุตรเป็นผู้มีรายได้มหาศาล แต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นแล้วไซ ก็จะมีผู้กล่าวว่า กุลบุตรนี้ จักตายอดตายอยากอย่างคนอนาถา พยคปัชชะ เมื่อใดกุลบุตรนี้ รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ นี้เราเรียกว่า สมชีวิตา คือการเลี้ยงชีพอย่างสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ